เจอโจทย์ข้อนี้อย่าเพิ่งข้ามนะครับ โจทย์ถามว่า r ยกกำลังสองมี เก้า ทั้งหมดอยู่กี่ตัว เราสังเกตนะครับคำว่า r ยกกำลังสองนะครับ ก็คือ r คูณ r นะครับ เราขอสังเกตว่าเราเอา เก้า อย่างละตัวคูณกันก่อน เก้าคูณเก้า เท่ากับ แปดสิบเอ็ด ซึ่งผลลัพธ์จะไม่มี เก้า อยู่เลย เก้าสิบเก้า คูณ เก้าสิบเก้า เท่ากับ เก้าพันแปดร้อยเอ็ด จะมี เก้า โผล่มาในคำตอบอยู่ หนึ่ง ตัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จะมีค่าเท่ากับ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเอ็ด จะมี เก้า โผล่มาอยู่ สอง ตัว แบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้ามี เก้า อย่างละตัวคูณกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่มี เก้า อยู่เลย ถ้ามี เก้า สอง ตัวคูณกัน คำตอบจะมี เก้า อยู่ หนึ่ง ตัว ถ้ามี เก้า สาม ตัวคูณกัน คำตอบจะมี เก้า อยู่ สอง ตัว ฉะนั้นข้อนี้โจทย์ถามว่า r จะเกิดจาก เก้า ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวคูณกัน คำตอบจะมี เก้า อยู่ ยี่สิบ ตัว สังเกตแค่นี้ก็จบแล้วครับน้องๆ